สวัสดีครับพบกับผม devtai สอนเขียนโปรแกรมนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายในส่วนของฝั่งหน้าบ้านนะครับ อธิบายการทำงานต่างๆนะครับ ก็คือไฟล์ของฝั่งหน้าบ้านนั่นเองนะครับ ก็เราจะมาอยู่ในระบบจองสนามกีฬาออนไลน์ V1 นะครับ ถ้าใครสนใจสามารถ inbox มาที่เพจได้นะครับ ระบบนี้นะครับ โอเคครับ เรามาต่อครับผมก็คือในส่วนที่เป็นไฟล์นะครับ เราจะได้เป็น court v1 นะครับ underscore v1 นะครับ ให้ทุกคนนะครับ เปิด Open นะครับผม โอเคครับ ก็จะได้มาหน้าตาแบบนี้นะครับ ทุกคน ก่อนอื่นนะครับ ผมจะพาไปเช็คดูที่ไฟล์ที่ชื่อว่า index นะครับ ตัวนี้ไฟล์ index นะครับ ไฟล์ index จะมีอะไรบ้างนะครับ ไฟล์ index นะครับ ก็จะเห็นเปิดแท็ก html มาเลยนะครับ แล้วก็บรรทัดที่ 3 นะครับ จะมีการ include ไฟล์ที่ชื่อว่า head.php นะครับ ไฟล์นี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ไฟล์ head.php นะครับ ไฟล์นี้นะครับ จะเอาไว้เก็บ title จะเอาไว้เก็บ title หรือว่าลิงก์ต่างๆนะครับ ที่เป็น CSS หรือว่าที่เป็นไอคอนอะไรต่างๆนะครับ ไฟล์ head ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ พอมาจบไฟล์ head แล้วนะครับผม เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นเปิดแท็ก body นะครับ แล้วก็มีการเปิด include อีกไฟล์หนึ่งก็คือเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า nav.php นะครับ ไฟล์นี้ ส่วนไฟล์ nav นะครับ จะเป็นไฟล์ไหนนะครับ เรามาดูนะครับผม ไฟล์ nav.php นะครับ ไฟล์นี้จะมีส่วนประกอบของการที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็คือจะเป็น nav bar นั่นเองนะครับ ก็คือมีการเป็นส่วนข้างบนนะครับ สีจะเป็นสีเทานะครับ หรือว่าสีดำออกแบบเทาๆนะครับ ตรงนี้จะมีจองสนามแล้วก็เข้าสู่ระบบสมัครสมาชิกหน้าหลักนะครับ ก็คือส่วนนี้ทั้งหมดนะครับ ก็คือสามารถมาจัดการแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนลิงก์ได้นะครับ ให้มันไปโชว์อะไรบ้างนะครับ ต่อมานะครับ ไฟล์ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า header.php นะครับ ไฟล์นี้นะครับ ไฟล์นี้ header.php นะครับ เมื่อกี้เป็นไฟล์ head แล้วนะครับ ต่อไปก็คือ header นะครับ header ก็คือจะเป็นตัวที่เป็น welcome ตรงนี้ครับ bootstrap 5 start layout ตรงนี้นะครับ ก็คือไฟล์ที่เป็นชื่อว่า header นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาครับผม ไฟล์ header เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการประกาศ div class container นะครับ ในส่วนทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งก้อนของ div class container นะครับ จะมีการinclude ไฟล์ต่างๆ ด้วยก็แล้วก็เงื่อนไขต่างๆนะครับ มาใช้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะเห็นว่าเราประกาศตัวแปร act นะครับ ตัวแปร act ขึ้นมา 1 ตัวแปร แล้วก็ตัวแปร search ขึ้นมา 1 ตัวแปรนะครับ แล้วก็จะมีการใช้ else if นะครับ include แต่ละไฟล์ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ แต่เราจะมาดูที่ else นะครับ include show court นะครับ ตัวนี้ไฟล์ที่ชื่อว่า show court ก็จะเป็นไฟล์ที่แสดงสนามทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ ส่วนด้านล่างนะครับที่มี 2 บล็อกนะครับ ตัวนี้ทั้งหมดนี้นะครับที่มี 2 บล็อก จะมีการแสดงฝั่งของมุมด้านขวามือนั่นเองนะครับ จะมีค้นหาสนามแล้วก็ประเภทสนามนั่นเองนะครับ ทุกไฟล์เราจะจัดเป็นระเบียบ แล้วก็มีการ include เข้ามาใช้นะครับ ก็คือแก้ที่ไฟล์เดียวนะครับผม โอเคครับ ต่อมานะครับ เรามาดูที่ไฟล์ที่ชื่อว่า showcourt.php นะครับ ตัวนี้ไฟล์นี้นะครับจะเป็นการ query ก็คือประกาศ SQL statement นะครับ เป็นการ query ของตารางสนามออกมาแสดงนะครับผม ในส่วนที่เป็น pagination ก็จะมีคอมเมนต์ให้นะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นตัว layout zoom in zoom out แล้วก็ในส่วนที่จะมา query ก็คือส่วนตรงนี้นะครับ ข้างในนี้นะครับจะเป็นการ query โดยใช้ for each นะครับ ตัวนี้เป็นการวนลูปของข้อมูลออกมาแสดงนะครับ แต่ละบล็อกนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับในไฟล์ index ของเรานะครับ จะมีอะไรอีกบ้างนะครับ จะมี show court search แล้วก็ show court search type ก็คือเป็นทั้งค้นหาประเภท แล้วก็ค้นหาสนามนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟล์ที่ query เหมือนกันแต่ส่งค่าตัวแปรมานะครับ ในการค้นหา แล้วก็ไฟล์ประเภทก็ส่งค่า ID ของประเภทสนามมานั่นเองนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับหลักๆนะครับไฟล์ login logout อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไฟล์ login logout ตัวนี้จะเป็นฟอร์มปกตินะครับผม ตัวนี้ แล้วก็ข้างในนะครับจองสนามนะครับ ตัวนี้ข้างในจองสนามนี่ครับ จะมีไฟล์ที่เป็น booking นะครับ booking add db กับ booking add เฉยๆนะครับ เป็นฟอร์มต่างๆนะครับ เดี๋ยวอันนี้ถ้าใครสนับสนุน V1 ก็มาศึกษาเพิ่มได้นะครับผม แล้วก็เป็นไฟล์เช็คล็อกอินนะครับ ไฟล์ตัวนี้ก็จะมีคอมเมนต์โค้ดไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายส่วนฝั่งของหน้าบ้านเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะไปเจาะในฝั่งของ Admin Backend นะครับผมว่าเรามีการจัดการอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีการสอนต่อนะครับ สอนระบบสมัครสมาชิก หรือว่าสอนการ query วันที่จองแล้วขึ้นมาเป็นตารางให้เช็คนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ